The goddess Diche vowed to protect Orbis and all.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Epic Seven อีกเช่นเคย และวันนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุปเนื้อหาใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตทั้งหมดของ Epic Seven ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาในไม่ช่วงกี่วันก่อนนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสรุปตามความเข้าใจของผม เพราะฉะนั้นอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ตกหล่นหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดพลาดไปด้วยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เนื้อหาแรกกันอย่างเว็บอีเวนต์ใหม่กันเลย นั่นเองครับ
안녕. 오늘의 의뢰인을 기다리고 있는 메루링이에요.
โดยเว็บอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ที่ทุกคนสามารถสร้างอุปกรณ์ระดับ แปดสิบแปด ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถเราเนี่ยสามารถเลือกว่าเราอยากจะสร้างชิ้นไหนว่าจะเป็นดาบ หมวก เกราะ สร้อย แหวน หรือว่ารองเท้า รวมไปถึง stat ที่เราต้องการอุปกรณ์ด้วยนะครับ หรือจะเป็นเซตก็ได้อ่าเช่นสมมติผมต้องการเซต raid เป็นดาบ แล้วก็ต้องการ stat ที่เอาไว้ใส่กับตัวฟาร์ม ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ สามารถตัดพวกที่ไม่ต้องการออกไปได้ อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถอัปเกรด stat ที่เราเลือกแล้วเนี่ยให้เต็มได้ด้วยถึงบวก สิบห้า เลย โดยเราใช้แต้มที่ได้จากการใช้พลังงานนั่นเอง หลังจากที่เราอัปเกรดแล้วเนี่ยหากเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถกด reset เพื่อเลือกใหม่ได้นั่นเอง แล้วก็สมมติเราเรา craft หมดแล้วอ่ะเรา craft เรียบร้อยแล้ว เราแต้มเหลือ เราสามารถนำไปแลกของในร้านค้าได้อีกด้วย ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะมีเห็นกดอัพยา หก ดาวด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย โดยอีเวนต์นี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของระบบใหม่ที่เรียกว่าระบบแต้มอุปกรณ์ ผมขอเรียกชื่อนี้แล้วกันนะ ระบบแต้มอุปกรณ์เนี่ยจะมาช่วยกับคนที่ craft ของมาเยอะๆแล้วไม่รู้ว่าของชิ้นไหนมีดีพอหรือยัง หรือว่ากับเรา craft แบบ สามสี่ อันแล้วเราลืมว่าเอ๊ะชิ้นไหนนะที่เราอยากจะมาตีบวก ระบบนี้นะครับก็จะเข้ามาช่วยนั่นเอง โดยระบบนี้นะครับก็จะคำนวณจาก stat หลัก stat รอง โดยแต้มอุปกรณ์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลที่ตีบวกไปด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งพอตีเราบวกเต็มเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกของที่เราคิดว่าเออน่าจะเข้ากับตัวละครเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับในส่วนของอาวุธระดับ เก้าสิบ ที่บางคนอาจจะตีบวกขึ้นมาแล้ว เอ๊ะรู้สึกว่า stat มันยังไม่ดีพอ เราก็สามารถเอาไปย่อยได้แล้วนะครับ เอ้ยเอาหินเพิ่มได้เนาะ ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เท่าที่เห็นในคลิปนะครับตอนนี้นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการต่อสู้อัตโนมัติ หรือการต่อสู้พื้นหลัง จะไม่ถูกขัดหากพื้นที่เก็บเต็มแน่นอนว่าอันนี้เป็นที่ดีมากๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่คิดว่าพื้นที่มันจะเต็มเนาะ เพราะบางทีเราเคลียร์ไปแล้วจู่ๆมันก็เต็มเนี่ยแล้วก็จะโดนขัด แล้วก็ฟาร์มต่อไม่ได้ แต่หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไม่โดนขัดโดยอะไรพวกนี้แล้วนะครับ แล้วรวมไปถึงอาวุธระดับ สี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ที่จะไม่ drop ในเรื่องเสริม แล้วก็ในเรื่องอีเวนต์ใหญ่ๆด้วยนะครับ อย่างเช่นอีเวนต์ซัมเมอร์ก็จะไม่ drop อาวุธระดับ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ และในส่วนเนื้อหาที่สามนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงระบบอัพดาวตัวละครแบบใหม่ อ่า อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นโดยสมควร โดยพอสมควรนะครับ โดยจะนำระบบใหม่นะครับ สิ่งใหม่ที่เรียกว่าดอกไม้ ขอเรียกว่าดอกไม้แห่งวิญญาณละกันนะ มาแทนระบบหมาที่เราใช้ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการอัพขั้นที่เราไม่ต้องอัพเวลหมาสามดาว ให้เวลเต็มแล้วอัพไปสี่ดาว แล้วก็ต้องอัพสี่ดาวเวลเต็มไปห้าดาว เพื่อขึ้นห้าดาวอีกทีหนึ่งก็อัพวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถึงจะได้หาห้าดาวครบห้าตัว เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้เวลานานสมควร โดยดอกไม้เนี่ยก็จะนำมาแทนที่ตรงนี้นั่นเอง แต่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าหมาที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะหายไปไหมซึ่งเราเนี่ยสามารถนำหมาเนี่ยไปขาย เพื่อที่จะเอาดอกไม้หรือเอาไปแปรรูปนะครับ อันนี้ต้องรอดูเนาะ โดยอัตราส่วนก็จะขึ้นตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะได้ดอกไม้ตามนี้ตามนี้ตามนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถอัพตัวละครได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมารอนั่งอัพหมาแล้ว และส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการนำเสนอระบบการ์ดโปรไฟล์ใหม่ที่เราสามารถตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายตกแต่งเนี่ยก็สามารถตกแต่งการ์ดตกแต่งตัวละครให้ดูแบบสวยงามตามใจชอบได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ เราขอส่งท้ายคลิปนี้คลิปนี้นะครับ ด้วยคลิปพรีวิวสิ่งที่จะมาในอนาคตทั้งการปรับแอนิเมชันใหม่ที่สวยขึ้นมากๆนะครับ รู้สึกว่ามันดูดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็ตัวละครใหม่จากทวีปห้าด้วย รวมไปถึงแสงมืดอีกหลายตัวรวมและตัวละครซัมเมอร์ปีนี้อย่างลูลูก้าซัมเมอร์ด้วย แล้วก็มีตัวละครซัมเมอร์เหมือนจะเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะครับ ที่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ บอกได้เลยว่า สิ่งที่เหงาๆมา สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่าคุ้มนะครับ ก็ก่อนจะจากการฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Does not end here. Become like the autumn leaves and scatter upon the ground.
I'll give you the show of a lifetime. Watch me now, darling.
Achieving absolute mastery with the blade. That is my one and only goal in life. You should be proud of yourself, if you make it out of here alive.
All living things shall meet an equal end at my feet.
I will erase them all for a world without fault.
Life is pain. Let me end it for you.